ครับสวัสดีครับ วันนี้ออกทริปเป็นครั้งที่สองวันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะไปลุยกัน นี่นำทีมโดยไต่นัทนะครับ บริการเรือตกปลา ติดต่อได้ครับ ถ้าเรืออ่าวมะขามป้อม มืออุปกรณ์เหยื่อครับ พร้อมทุกอย่างครับ ครับเดี๋ยวถึงหมายแล้วยังไง ถ่ายชมนะครับ
โอ้ยนัดไอ้แกช่วยเล่นไหม ครับ อืม หย่อนเป็นโดนเลยครับ โอ้ยไถสวยๆเลยครับ ชม ครับหมูสีครับ สีหลิก เดี๋ยวชมพร้อมกันเลยครับหย่อนเลย บอกไม่ได้อะ ทุลักทุเลครับบางคลิปอาจจะถ่ายไม่ได้ถ่ายครับ ถึงดินจะเอาเอาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยนัดไอ้นัด ปลาอะไรไม่รู้โอ้โหด้วย สับหนังเนี่ย นัดมีหวิงลงมาวางตรงนี้ใหม่นัด โอ้ยนัดดูนัดดูไง โอ้ยไตขูดใหญ่ครับโอ้ตัวนี้เป็นกิโลครับท่านผู้ชมโอ้ ดูสิครับ อือโอ้โห สวยๆครับดูครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับ โอ้ยไตขูดใหญ่เลยครับเต็มกำ ยอดครับ โอ้ จังอาจจะเปิดกล้องไม่ทันครับ อืมปลาแดงครับตัวสวยๆเลยครับ นะครับ ไต่นัดฉวยอยู่ท้ายเรือแล้วครับ มันแลตื้อๆนะครับผมมองดูแล้ว ของไต่นัด ปลาอะไรครับช้างเหยียบครับไต่นัดดูหน่อยครับ โอ้โหสุดยอดครับ สวยนะครับ โอ้ยปลาจุลงครับ ลงสีขน นี่นะโอ้ย โอ้ยนัด นัดโอ้ย โอ้ยมันกดเลยเว้ย อือหือ อือหือ โอ้ยตัวสวยจริงครับตัวนี้ การันตีเลยแหละแต่ไม่รู้ปลาอะไร ขาดก่อนบ้าง โอ้ยปลาอะไรวะไหนนัดดูเฮ้ย ไอ้ละ ไอ้เรียบ อะไรวะนัด โอ้ยดูดิ ดูดิ
อีเรียบไอ้อะไรมา
ดูดิ อือ
ใช่ไหม
โอ้ย
เขาเรียกกันอีเรียบหรืออะไรมั้ย
ละหน่อยแหละ อือโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ว้า ดูดน้ำแล้วไหลปีเลยเว้ยเขา
โอเคครับ อืม อือหืออือหือ ต้องระวังเบ็ดตาล่างเลยครับเพราะมันมีหลายตามันจะเกี่ยวเหรอเอา อือหือ นี่ครับ ช่วยแล้วครับท่านผู้ชม หย่อนเป็นโดนเลยครับอือหือ อือหือ อือ อือ สองตัวเลยครับเห็นเห็นเลยโอ้ย อือหือ อือหืออือหือ ท่านผู้ชม สีขนหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ตัวครับกะลีซีสวยๆเลยครับ อืม อือหือหลุดไปแล้วมั้ย อืมหลุดเว้ย ท้ายเรือก็ฉวยนะครับท่านผู้ชม หัวสากครับโอ้โหผมว่าแล้วหนักๆเบาๆ นี่ครับ ต้องระวังครับปลาสากฟันคมครับ อืม นี่ครับ สากนะครับ ฉวยแล้วครับโอ้โหฐานะว่าปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาสากครับอือ สุดยอดครับไต่โชว์หน่อยครับ สุดยอดครับ โอ้โห ไม่มาตื่นๆไงวะไอ้นั่น โอ้ยเกี่ยวทอง อืม
เลยครับได้เวลากลับแล้วครับ วันนี้ไต่นัดเราสาสมอแล้วครับ ไต่พาเรากลับครับวันนี้ ขอได้ปลาครับ โอ้ ไต่นัดเอาหมอขึ้นแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมปลากัน ผลงานรวมนะครับ โอ้ ตอนนี้ถือว่าเป็นปลาไซส์สวยๆนะครับ อือหือ โอเคครับ ขอบคุณครับ